คนที่เกิดวันพฤหัส ทุกคนวันครู สังเกตตัวเองจะเป็นคนที่มองการไกล จะเป็นคนที่มองมองถึงเอ่อ อ่าจะเป็นคนที่มองการไกลจะจะไม่ได้มองอะไรแคบๆใกล้ๆอ่ะทุกคนเวลาเขาทำอะไรเขาจะไม่ได้มองว่าเขาทำเล่นๆแต่ถ้าเขาได้ทำอะไรเขาจะมองการไกลเลยว่าเขาจะทำจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะคนเกิดวันพฤหัสเขามีครูบาอาจารย์เขาจะไม่ทำอะไรเล่นๆ เขาจะมีการแบบว่า มองการไกลเหนือคนอื่นนะคะ คนวันพฤหัสสังเกตนะคะผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่จะเมตตาไม่ว่าจะไปทำงานไม่ว่าจะญาติพี่น้อง หรืออะไรก็ตาม เขาจะเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา แต่ทุกคนฟังดีๆนะ แต่พอคนใกล้ๆอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ๆเราอะค่ะใกล้ตัวเราใกล้ใจเราหรือใกล้เราอะเราสังเกตดูเนาะเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราทำอะไรอะเขาจะไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วยเขาจะไม่ชอบเราเขาจะเราจะรู้สึกแบบนี้แต่จริงๆแล้วคนวันพฤหัสคนมีครู ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ความช่วยเหลือให้แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ความช่วยเหลือให้แบบความเมตตาให้แบบความแบบเต็มร้อยนะคะเต็มร้อยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสคุณสบายใจได้เลยถ้าคุณคิดว่าอุ้ย ทำไมเขาดูเหมือนไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องวอรี่ค่ะไม่ต้องวอรี่นะคะเพราะคุณ รู้ไว้เลย ด้วยดวงของคุณแล้วอ่ะจะไม่มีค่ะที่จะมีแบบผู้ใหญ่ไม่ชอบพ่อแม่ไม่สนับสนุนไม่มีดวงคนวันพฤหัสอุ้ยขนลุกดวงคนวันพฤหัสจะไม่มีค่ะ เขาจะได้รับความจริงใจ นะคะความจริงใจแต่เขาจะตีโจทย์เอง เขาจะตีโจทย์เองว่าทำไมไม่เข้าข้างทำไมไม่เห็นด้วยทำไมถึงอย่างนี้ทำไมต้องต้านนะคะเขาจะคิดไปเองแต่จริงๆแล้วไม่มีค่ะ คนวันพฤหัสผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่า หัวหน้า จะรักเมตตาทุกคนทำงานที่ไหนใครก็รักทำงานที่ไหนคนจะเมตตา แล้วคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่จิตใจดีใจอ่อนทุกคนเป็นคนใจอ่อนใจดีเป็นคนที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจ เห็นคนขอทานไม่ได้เลยเห็นคนป่วยไม่ได้ใจสะท้อนสะท้านเห็นสัตว์ไม่ได้ใจอ่อนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแบบโอ้ยอยากกอดอยากหอมอยากดูแล หรือเห็นคนแบบที่ดูด้อยกว่าหรือว่าดูแบบ จะจะขี้สงสารน่ะจะขี้สงสารจากใจอย่างเงี้ยคือแบบ ห่อเหี่ยวหดหู่คือสงสารมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นคนใจดีใจอ่อน นะคะแล้วก็เป็นคนยิ้มหัวเราะน่ารักอย่างเงี้ยค่ะเออ นั่นไงเป็นคนที่แบบโอ้แบบยิ้มหัวเราะน่ารักบางทีก็หัวเราะไม่มีเหตุผลยิ้มไม่มีเหตุผลนะคะเป็นคนที่แบบว่ากับอะไรก็ยิ้มได้กับอะไรก็หัวเราะได้แต่อย่าให้งอนนะคะเขาจะมีโลกแบบที่แบบมันสดใสดูเป็นสดใสแต่อย่าให้งอนนะคะคือขี้งอนอยู่นะคะงอนง่ายหายเร็วงอนก็ไม่ต้องใครมาง้อนะคะงอนเองหายเองนะคะคนวันพฤหัสงอนเองหายเองบางทีรอคนมาง้อไม่มาสักทีหายเองหายเองค่ะนะคะถ้าอยากได้รับทรัพย์ก้อนโตไวๆโอ้ยมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนั่งบัลลังก์อ่ะทุกคนโอ้โหเจ้าพ่อเจ้าแม่นั่งบัลลังก์นี่ไม่ธรรมดานะคะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนรีบเลยนะรีบ หาดอกบัวสิบเก้าดอก นะคะดอกบัวสิบเก้าดอกเทียนหนึ่งธูปเก้าไปไหว้ขอพร ไปไหว้ขอพรเลยค่ะศาลหลักเมือง นะคะไปไหว้ขอพรศาลหลักเมืองนะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะแล้วก็ไปขอพรเลยขอโชคขอลาภก้อนโตเลยอ่ะฮะเพราะไพ่เปิดมาเป็นลาภก้อนโตอยู่แล้วนั่งแท่นราชาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะคุณไปขอโชคขอลาภก้อนโตเลยนะคะดิ่งขอโชคขอลาภเลยค่ะนะคะแล้วโอ้โหอย่างอื่นก็จะไหลมาไหลมาไหลมานะคะทุกคนแล้วให้สวดอย่างที่ครูบอกให้สวดนะคะบทยอดหัวใจหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจบ